จำบ้านหนูได้ปะ บ้านหนูอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนจำไม่ได้เลย
เป็ดมานี่ดิเป็ดมานี่แป๊บนึง
อ๋อถ้าเป็นเป็ดจำได้
มาดูมาดูก่อนมาดูก่อนว่าใครมาเผื่อคุ้นคุ้นหน้า เผื่อคุ้นคุ้นหน้าเผื่อคุ้นคุ้นหน้าเผื่อคุ้นคุ้นหน้า เร็วมานี่เร็วมาตรงนี้ก่อน
สวัสดีครับ
รู้จัก เห็นปะเขารู้จักกันแต่เขาเคยมาบ้านข้าเห็นปะข้าไม่ได้โกหกเขาพูดจริงๆเพราะว่าแฟนข้าไม่เคยไปลงลิเกเขาแต่เขารู้จักเขาสวัสดีการแสดงว่าเขาอะ
ทักทายครับทักทายครับ
อะไรนะ
เป็นการทักทาย
ทักทาย
อ๋อทักทาย ไม่แต่ถ้าคนมันจะทักทายกันมันต้องเคยรู้จักกันมันต้องเคยเจอหน้าค่าตากัน
สวัสดีครับ
ตอนแรกอะหนูนึกว่าพี่นุมาด้วย
ผมจะไปด้วยได้ไง
อ้าว แม่เปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านมันสิเอาสิเอาสิเอาให้มันจบจบสิ
โต๊ะโอเค
ป้ามาบอกเพิ่งรู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเพิ่งรู้อะไรป้ามา
ทุกคน ไปกดเยอะๆนะ
ก็อยากทำงานกับเขาแหละเหงาแหละอยู่บ้านคนเดียวปกติมีคนอยู่ด้วย
เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่อยู่กับแม่นะอยู่กับแม่ที่สมัยอยู่กับพี่แนท
งานคู่ชีวิต
งานคู่ชีวิตอะไรวะ
เจอกัน
งานคู่ชีวิตเขาพูดเองเห็นปะเขาอย่ามาเขิน
อ่านเม้น
อ๋ออ๋อหนูนึกว่าอ๋อแหมเขิน
อ๋อ
ไม่น้อยว่ะหลงตัวเองว่ะพี่ค่ะก็โอ้
รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่านุ่นแบบว่าโดนแซวยับเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเข้ามาฟังงอนรู้แล้วเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันทางนั้น
ย่าพี่หนูเองไงหนูอ่ะหนูไงน้องเองตอนแรกหนูคิดว่าและหนูอ่ะหนูจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังมีหลักฐานด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
หนูมีหลักฐานจริงๆนี่หนูอ่ะคิดว่าพี่อ่ะขับรถมาแล้วหนูอ่ะก็เตรียมถ่ายคลิปใช่ไหมล่ะ
มันเห็นคนนั่งคู่กันหน้ารถ
เห็นคนนั่งคู่กันข้างหน้าหนูก็แบบวันนั้นมันนั่งมันไม่ได้นั่งด้วยกันนี่หว่า
เออ
นี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึงอีกคนนั้นคนเพื่อนแถวบ้านเพื่อนแถวบ้านหนูเพื่อนแถวบ้านหนูแล้วหนูเลยแบบอ๋อสงสัยวันนี้พี่นุเขาแบบ
เขาถ่ายรถไปแล้ว
มันหวานว่ะ มันซิหวานดี มันซิหวานเกินทุกคนนะ
แต่เป็นพี่อีทพี่ฝ้ายอะ
เพื่อนกันวันไหนวะ ป้าวันนั้นบอกเป็นคนขับรถเอาอะแม่อะไร
เออโอเคผมลาก่อนนะผมกลัวมากเลย
ไม่ใช่นะหนูอะ
ผมไปแล้วเจอกันทุกคน โอ้มันแสบอ่ะ โอ้มันแสบอ่ะ ใช่ปะ <laughs> ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะมีอะไรกันอ่ะทำอะไรกัน
วีจำบ้านหนูได้ปะ
ฮะ
จำบ้าน